ปี 2025 ถือเป็นปีทองของวงการซีรีส์ย้อนยุคจีน หรือกู่จวง ที่กลายเป็นสมรภูมิเดือดของผู้ผลิตละคร แต่ละเรื่องต่างงัดไม้เด็ดทั้งพล็อตเรื่องสุดล้ำ และโปรดักชันอลังการมาฟาดฟันกันอย่างดุเดือดเลยค่ะ 10. ซีรีส์จีนย้อนยุค 2025 เรื่อง ปรปักษ์จำนน ประเดิมด้วยซีรีส์ที่เป็นลูกรักของสายเสพงานภาพสวยและ visual นักแสดงระดับท็อปนำแสดงโดยซ่งจูเอ๋อและหลิวอู้หนิง เรื่องราวความรักแบบแต่งก่อนรักทีหลัง ท่ามกลางความขัดแย้งของตระกูล และการแย่งชิงอำนาจ 9. ซีรีส์จีนย้อนยุค 2025 เรื่อง ภารกิจลิ้นจี่สู่ฉางอัน แม้คะแนนโดบ้านจะอยู่ที่ 6.6 แต่เรื่องนี้กลับตกหัวใจคนดูได้อยู่หมัดเลยนะคะ โดยการเล่าเรื่องภารกิจสุดหินของคนตัวเล็กๆ ในสมัยราชวงศ์ถัง ที่ต้องหาทางขนส่งลิ้นจี่สดๆ ไปส่งให้ทันเวลานำแสดงโดยรุ่นใหญ่ฝีมือเทพ เหลยเจียอิน และเย่หยุนผง 8. ซีรีส์จีนย้อนยุค 2025 เรื่องกุ้ยหนี่ สตรีผู้สูงศักดิ์ฉีกกฎซีรีส์ชิงดีชิงเด่นในเรือนหลังแบบเดิมๆ ด้วยพล็อตเกิดใหม่เพื่อแก้แค้น นำแสดงโดยเฉินตูหลิง ที่พลิกบทบาทมารับบทหญิงสาวผู้กลับมาทวงแค้นอย่างชาญฉลาด ประกบคู่กับซินหยุนหลาย ขุนนางหนุ่มจอมวางแผน 7. เรื่องคัมภีร์ร่วมฝัน ซีรีส์ม้ามืดแห่งปีที่มาพร้อมพล็อตสุดล้ำ ทะลุมิติเข้าไปในนิยาย วนลูปเวลานำแสดงโดยหลี่อี้ถงและหลิวอู้หนิงค่ะ 6. เรื่องตำนานจ้างไห่ การคัมแบ็กของเซียวจ้านในบทบาทสุดท้าทาย ประกบคู่จางจิ้งอี กับเรื่องราวแนวชิงไหวพริบทางการเมืองและการล้างแค้น ฝีมือการกำกับของเจิ้งเสี่ยวหลง ผู้กำกับเจินหวนทำให้ภาพสวยสมจริงทุกองค์ประกอบ
5. เรื่องตำนานนาทีมืด ก็มาเอาใจสายกำลังภายในกับซีรีส์แอคชั่นเดือดๆ ดัดแปลงจากอนิเมะชื่อดังนำแสดงโดยกงจุนและเผิงเสี่ยวหรานค่ะ 4. เรื่องล่าปีศาจพิฆาตรัก ซีรีส์แนวแฟนตาซีระทึกขวัญ ที่เหรินเจียหลุน รับบทนักปราบปีศาจประกบคู่ซ่งจูเอ๋อกวาดความนิยมบนไอฉีอี้ไปอย่างสวยงามเลยค่ะ 3. ซีรีส์จีนย้อนหลัง 2025 เรื่องงามบุปผาสกุณา การโคจรมาพบกันอีกครั้งของคู่ขวัญหยางจื่อและหลี่เซียน ในซีรีส์ย้อนหลังฟอร์มยักษ์ 2. เรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถัง เส้นทางสู่ตะวันตก 2 แฟรนไชส์ซีรีส์ที่หลายคนรอคอย และไม่ทำให้ผิดหวัง กับซีรีส์สืบสวนสอบสวนฟอร์มยักษ์ ที่พาคนดูไปไขคดีปริศนาสุดลี้ลับในสมัยราชวงศ์ถัง 1. ตำนานสำนักดาบนกกระจอก 2 อันดับหนึ่งที่หักปากกาเซียนทุกสำนักเลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่ซีรีส์ขายหน้าตาพระนางนะคะ แต่เป็นซีรีส์ตลกกำลังภายใน ที่รวมเอานักแสดงตลกตัวพ่อตัวแม่ของจีนไว้อย่างคับคั่งเลยค่ะนำทีมโดยเจ้าเปิ่นซาน เรื่องนี้โดดเด่นด้วยมุกตลกเสียดสีสังคมที่เจ็บแสบทันสมัย และฮาจนกรามค้างเลยค่ะ เป็นความบันเทิงรสชาติใหม่ที่ถูกใจมหาชน จนคว้าแชมป์ไปครองอย่างสมศักดิ์ศรีเลยค่ะ